King of the road.
ฮัลโหลน้องมน
Trailer for sailor. Trailer for sailor. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailor. Give.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหนองมนนะคะ จังหวัดชลบุรีตำบลแสนสุขค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตลาดนี้นะคะจะอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเนาะถ้าใครวิ่งมาก็สามารถมาแวะตลาดนี้ได้ ซึ่งตลาดที่เนี้ยเขาก็เปิดมาเนาะประมาณ 8,500 มันนานไป
นานไปแค่10 ล้านปีพอ
เนาะ นั้นดีกว่า อยู่ไดโนเสาร์เวอร์
ก็เป็นตลาด เนี่ยก็คือจะมาซื้อของฝากนะคะ ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยของชั้นนำตัวท็อปอะไรแบบนี้
ก็อย่างเช่นข้าวหลามของฝากอาหารทะเลเพราะว่ามันอยู่ติดทะเลเนาะ
หนึ่ง
แล้วก็ถ้า แค่เนี้ยไม่มีอะไรละ ค่ะ
เนื่องจากตลาดหนองมนนะคะอยู่ใกล้กับตัวเมืองชลบุรีใช่ไหมคะที่เนี้ย
อ่า ต้อง
ขาเข้าตรงกรุงเทพอะค่ะที่จะมาที่เนี่ยก็จะมาซื้อของฝากที่นี่เยอะมาก
ใช่
ทีเนี้ยเราก็อยากจะรู้ว่าของฝากมันมีอะไรที่มากมาย
ใช่
แล้วเราจะไปกันเลยแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงที่
ไม่ถึงนาทีอะ
เมื่อไหร่จะถึงเราโอ้
แล้วมันก็ <laughs>
เฮ้ย ต้อง หรือว่า
อ่าแล้วไม่ถึงที
ไม่ถึงเลยตลาดหนองมนเขามีของนะคะ
อ่าเนี่ย
แล้วว่าเราไปกันเถอะเริ่มกลัวละ
King of the road. Trailer for sailor. Trailer for sailor. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailor. Give, man, me, don't pay no trailer for sailor.
หลังจากที่เราเดินตลาดมาเมื่อกี้ <laughs> เดินจริงๆอ่ะ
เดินจริงจัง
เดินจริง จะเหนื่อยมาก
ก็คือแม่ค้าเชียร์เยอะสุด อะไรสุด
อืมแต่ของขายก็เยอะนะ
ราคาขายไปยืนหนึ่ง
ของขายเยอะมาก ก็จะมีพวกปลาแห้งปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งอะไรเงี้ยกุ้งฝอยของฝากแบบ ที่อื่นไม่มีมีแค่ที่นี่ที่เดียว
เท่านั้น
เท่านั้น แนะนำให้มานะคะแต่ว่าใครที่จะมาเนี่ยก็ แต่งตัวให้ เหมาะกับสภาพอากาศนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนใช่ ซึ่งร้อนมากแต่ในตลาดเย็นนะแต่ข้างนอกมันร้อนแค่นั้นแหละอันนี้คือเราแอบมาถ่ายอีกทีนะคะเพราะว่า พวกร้านเนี้ยเนาะแบบว่าถ้าเราพูดแบบว่า เจาะจงไปร้านใดร้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาตบเรานะคะแม่ค้าเขาจะ
เดี๋ยวแม่ค้าจะหมั่นเอา
เดี๋ยวแม่ค้าจะหมั่นเอาเราก็เลยแอบมาถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเก็บภาพ insert นะคะแบบ รอบๆว่ามีอะไรขายบ้างเนาะสำหรับใครนะคะที่เดินทางมาในช่วงนี้ก็อาหารทะเลก็จะ อร่อยนะคะ <chuckles> ไม่ได้คิดอะไรว่ามันก็จะเค็มๆอ่ะทุกคนมันเป็นอาหารตากแห้งนะเออ
ของขึ้นชื่อในชลบุรีเนี่ยตลาดหนองมนก็คือข้าวหลามนะคะไม่ควรพลาดเลย
เออ แต่เมื่อกี้ที่เดินก็คือก็มีข้าวหลามเนาะ
ข้าวหลามติงจ๋ามาก
มันจะมีข้าวหลามช็อตหนึ่งข้าวหลามช็อตก็คือเป็นข้าวหลามสั้นๆข้อเดียวก็ตักกินได้เลยส่วนข้าวหลามแบบเป็นบ้องยาวๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเอาค้อนทุบแล้วก็ แงะแล้วก็ ซดเข้าไป <laughs>
สดเลย
จบไว้เจอเลย
แล้วก็กินเข้าไป แต่อากาศร้อนมากนะคะดูจากเหงื่อของพวกเราแล้วนี่ น่าจะอยู่ตลาดมาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ แต่บรรยากาศโดยรวมโอเคนะคะถ้าใครมาช่วงเช้าๆเนี่ยก็จะ มันจะมีตลาดสดอยู่ข้างหลังด้วยเนาะ
ถ้าตอนเช้ามันก็ของน่าจะเยอะกว่านี้
ก็สามารถมาเที่ยวตลาด ของเยอะกว่านี้
ก็ของกินก็จะเยอะมากช่วงตอนเช้าค่ะ
มาเช้าๆก็จะได้ข้าวหลามที่แบบว่าเพิ่งเผามาเลย
ใช่
ก็คือยังมีไฟติดอยู่ที่ข้าวหลามเนี่ย
วันนี้นี่เราขายวันต่อวันค่ะถ้าเป็นข้าวหลาม
<chuckles> อืม
แล้วก็ขนมหวาน
ส่วนอาหารตากแห้งก็เป็นของเก่านะคะที่ค้างมาแล้ว2 ปี ไม่ใช่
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 แต่แห้งมันคืออาหารที่ยื้อเวลาของอาหารให้มันนานขึ้นยังไงก็ยิ่งนานยิ่งอร่อย
เขาเรียกว่าการถนอมอาหาร
ใช่
ยื้ออาหารแล้ว
ยื้ออาหารละหนึ่ง
เหมือนอยู่ ICU อ่ะ <laughs>
ยื้อไว้ไม่ให้มันตาย
ต่อไปเราจะไปไหนกันดี
เดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่แถวเขาสามมุกนะคะ
เดี๋ยวก่อนจะไปคาเฟ่ไปไหว้พระกันก่อน <chuckles> ไปไหว้พระไหนวะ อันนี้ใกล้ๆตรงนี้มันมีโรงเจอยู่นะคะ เป็นโรงเจที่อยู่คู่กับตลาดหนองมนมานานแล้วแหละ ช่วงต้นศตวรรษที่นะคะ1 <chuckles> คือ
สุตวัสดิ์อีกแล้ว
10 ปีนี่10 ปี <chuckles>
คือก็อยู่คู่กันมาตลอดอะค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูกันเนาะโอเคจ้าบ๊ายบายไม่บ๊ายบายหรอกแต่ก็ไปเจอกันที่ต่อไปนั่นแหละ <chuckles>
เสียงดังมาก จุฬาเวอร์ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Hidden Lab นะคะ ตรงเขาสามมุกเลยค่ะ บรรยากาศเป็นไงคะที่ First บรรยากาศนะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ อากาศดี อากาศดีมากแบบ
สุด
ร่มนะค่อนข้างจะร่มเลย มีต้นไม้อยู่ แต่ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีต้นไม้อยู่หรือเปล่าเนาะ แล้วก็คือมันอารมณ์มันเหมือนบ้านร้างอะเนาะมันเหมือนบ้านร้างแต่แบบเป็นการ renovate เนาะ
มันเป็นตึกเหมือนเป็นตึกเก่า
ตึกเก่า renovate ใหม่ให้มันดูแบบว่า น่าเที่ยวแล้วมีความวินเทจเนาะมีความเก่าๆอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปมันจะแบบ mood tone แบบวินเทจอะไรอย่างงี้
ใช่ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาลองชมภาพประกอบดูนะคะ
ส่วนค่าสำหรับ น้ำนะคะแก้วละ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เหรอเครื่องดื่มเนาะใครที่มาก็มันต้องมีสั่งเครื่องดื่มนะคะหนึ่งท่านต่อหนึ่งออเดอร์เนาะก็คือเขาจะไปสั่งข้างบนนะคะข้างบนเราไม่ได้ถ่ายไว้ว่าเมื่อกี้
ถ่ายมาถ่ายไปละ
เหรอนั่นแหละนะคะ ก็คือต้องไปสั่งออเดอร์ข้างบนก่อนเนาะแล้วก็ เดินลงมามันจะมีแบบสองฝั่งอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวค่อยไปดูในภาพ insert เอาละกันเนาะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตึกใหม่นะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตึกใหม่ที่เขาแบบทำเป็นร้านคาเฟ่เลยเนาะ
ใช่
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตึกเก่าที่เอาไว้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มันสามารถเดินลงมาข้างล่างได้ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นชายหาดเนาะเดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะคะ เป็นชายหาดแล้วก็สามารถลงมาถ่ายรูปได้ มีสระว่ายน้ำแบบเก่าๆลงไปถ่ายรูปให้แบบว่า เลิศๆเลย
จริง ลมเย็น ยังไงอยากให้ทุกคนลองมาดูนะคะ